เราไม่ทิ้งกัน ตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา 15,000 บาทสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งก็จ่ายเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือน รวมเป็นเงิน 15,000 บาท จนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา แต่เมนูในเว็บไซต์ก็ยังคงเหลืออยู่ 2 เมนู ให้ทำการตรวจสอบสถานะและก็สละสิทธิ์นะคะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันก็ยังคงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา แต่กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ ก็มีอีกราวประมาณ 70,000 คนนะคะ ซึ่งนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้ชี้แจงนะคะว่า ตอนนี้ก็ยังคงเหลือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่ระบบไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีกกว่า 70,000 รายนั้น ส่วนใหญ่ก็เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงินนะคะ เช่น หมายเลขบัญชีไม่ตรง ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือว่าบัญชีถูกปิดนะคะ ดังนั้นทางกระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มเมนูขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือเพิ่มเมนูเป็นผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งก็เป็นปุ่มสีเขียวเข้มนะคะ ก็สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้สำหรับผู้ที่สงสัยว่าตนเองอยู่ในข่ายดังกล่าวหรือไม่นะคะ ซึ่งทำให้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่สงสัยว่าตัวเองได้รับสิทธิ์แต่ว่ายังไม่ได้รับเงิน 15,000 บาทนั้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ ซึ่งก็มีปุ่มสีเขียวเข้มให้ตรวจสอบแล้วนะคะสำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้นะคะ 1. ก็เข้าไปยังเว็บไซต์ www.raomaithingan.com นะคะ แล้วก็ 2 เลือกเมนูผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ 3 กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ใช้ลงทะเบียนจำนวน 13 หลักนะคะ แล้วก็ 4 รับทราบผลการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่สงสัยนะคะว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถรับเงิน 15,000 บาทนะคะ เงิน 15,000 บาทยังไม่สามารถโอนเข้าบัญชีได้นะคะ ก็ให้รีบไปตรวจสอบสิทธิ์ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ